แล้วต่อไปคือการตั้งประโยคคำถามโดยใช้คำ Hv-ord แปลว่าคือตัวนี้มันเอาไปสร้างหลายคำได้ อย่างเช่นคำนี้มันมีคำอะไรบ้าง Hv-ord มันมีคำว่า hvor คำพวกนี้แหละ Hvor Hvor Hvornår Hvornår Hvorfor มีอะไร คือยกตัวอย่างคร่าวๆมาแล้วกันไม่เอามาทุกคำเพราะว่ามันก็มีเยอะเหมือนกัน Hvornår Hvorfor Hvem แปลว่าใคร Hvis Hvis ในกรณีนี้แปลว่าของใครคำนี้แปลว่าของใคร แต่ว่าอีกคำหนึ่งมันแปลว่าถ้า แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน มันไม่สามารถที่จะใช้ในประโยคคำถามได้ แต่อันนี้ใช้ได้ถ้าแปลว่าของใคร ของใคร แค่เอาคำพูดนี้มาไว้ข้างหน้า แล้วก็แต่งประโยคเลย